ผ้าไหมทอยกดอกเป็นลายพุ่มนาค ดูสิครับ นี่ครับลายพุ่มนาคเห็นชัดไหมครับ สีเขียวมิ้น แล้วก็มีผ้าพื้น มีผ้าพื้น เป็น ชุด ประมาณสี่เมตร เป็นทอยกดอก ประมาณสองเมตรโดยประมาณแล้วก็ผ้าพื้นอีกสองเมตรโดยประมาณนะครับ บวกลบนิดหน่อย เป็นหมายเลข เจ หนึ่ง ห้า เก้า หก เจ หนึ่ง ห้า เก้า หก ราคา หกพันแปดร้อย ลดพิเศษ เหลือ หกพันห้าร้อย พร้อมส่ง ใคร มีความต้องการสีเขียว ไม่ใช่จะบอกเขียวใบไม้ก็ไม่ใช่มันสีเขียวเหลือบๆเหมือนเขียว เอ่อลูกกวาดประมาณนั้น นะครับเขียวลูกกวาดประมาณนั้นสนใจติดต่อได้ครับมีแค่ชุดเดียว ในลายนี้สีนี้มีแค่ชุดเดียวกว้างกลางกว้างๆหน่อยสินี่ครับกว้างๆดูกันก็แบบกว้างๆกลางให้ดูกัน มันจะมีเหลือบนะครับ สวย นานๆจะจะจะมีสีเขียวสักครั้งหนึ่งในผ้าทอยกถ้าไม่สั่งจริงๆจังๆแล้วก็ไม่กล้าเอามานะครับคนทอก็ไม่กล้าทอสีมันเป็นสีที่ เฉพาะเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนซะมากกว่านะครับสีเขียวอันนี้เขียวมิ้นท์นะข้างหลังก็เห็นอยู่เป็นเขียวอยู่แต่เป็นเขียวใบไม้อ่อนนะครับต่างกัน สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ผ้าทอยก ตอนนี้ ออกอยู่เรื่อยๆนะครับมีเข้ามาเรื่อยๆเราก็ทำคลิปไปเรื่อยๆพื้นไหนที่ผมบอกลดราคาในคลิปเวลาได้ติดต่อกับลุงชัย เรารบกวนคุณลูกค้าบอกด้วยนะครับว่าในคลิปบอกว่าลดเท่านั้นเท่านี้ขอบคุณมากเลยครับลุงชัยจะได้ไม่ต้องไปค้นหาและก็จะได้ลดให้คุณอย่างที่บอกไว้ในคลิปสะดวกทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะบางทีถ้าบอกคลิปปุ๊บเราก็ต้องไปเปิดคลิปแล้วต้องไปฟังไปฟังอีกมันก็อยู่หลายนาทีอยู่นะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าลดก็คือลดนะครับแค่นั้นเองแล้วถ้ามีราคา ถ้าเป็นราคาที่ สองราคาราคาแพงกว่ามากกว่ากับน้อยกว่าเอาราคาที่น้อยกว่าเป็นเกณฑ์ นะครับเป็นเกณฑ์จะผิดจะถูกราคายังไงไม่รู้แต่ว่าเอาราคาน้อยกว่าเป็นเกณฑ์คุณลูกค้าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับสำหรับทางร้านถือว่าเป็นความผิดพลาดของลุงชัยเองนะครับที่ทำงานและปีนี้หลงหลงลืมลืมบางทีมันก็ใส่ผิดบางทีก็พิมพ์ผิดบางทีก็เขียนผิดสารพัดนะครับไอ้ความลืมเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างนั้นก็ต้องขออภัยไว้ในล่วงหน้าด้วยแล้วก็ถ้า ยังไงจะติจะติงกันยังไงก็ ติดต่อทางไลน์ก็ได้หรือเข้าไป ตรงคอมคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าภาพอยากรู้รายละเอียดอะไรก็ได้นะครับใน YouTube ก็ได้หรือใน Facebook ก็ได้หรือใน ไลน์ก็ได้นะครับจะติดต่อทางไหนแล้วแต่แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกนะครับสำหรับผ้าเขียว คลิปนี้ คลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไม่รู้ยังไม่ได้หยิบมานะครับยังไม่ได้เตรียมการและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ